เมื่อเช้ากำลังจะออกจากบ้าน เดินไปถึงหน้าประตูรั้ว แล้วก็แบบ เอ้า ลืมเปิดรั้วจ้า ก็เลยพูดกับตัวเองเบาๆ แบบเท่ๆว่า Let's open the gate. อู้ภาษาอังกฤษมันดูดีเนาะคำว่าเปิดประตูรั้ว พูดง่ายๆเลยว่า open the gate. Gate แปลว่า ประตูรั้ว open แปลว่าเปิด แค่นี้เลย แล้วพอขับรถออกมาเสร็จ เราก็ไม่ลืมจ้ะ เพราะเป็นเด็กดี เลยพูดต่อแบบคล่องๆไปอีกว่า Time to close the gate. Close the gate แปลว่า ปิดประตูรั้ว ง่ายเนาะ ใช้ได้จริงในทุกบ้าน หรือบางทีอยากพูดแบบเร็วๆ ก็พูดว่า shut the gate ก็ได้นะ แต่คำว่า shut มันจะฟังดูแน่นๆ กว่า close นิดนึง ไม่ได้หยาบนะ แค่ฟังเหมือนสั่งมากกว่าเฉยๆ สรุปเลย เปิดประตูรั้ว เท่ากับ open the gate ปิดประตูรั้ว เท่ากับ close the gate หรือจะพูดว่า shut the gate ก็ได้ ใช้แค่สองคำนี้ให้คล่อง รับรองดูดีขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาช่วยเปิดประตูรั้วให้ใคร ฝึกไว้พูดได้เป๊ะ ประตูบ้านก็เป๊ะด้วย